อาการอะไรบ้างสัญญาณอะไรบ้างนะคะ ที่บ่งบอกว่าเอ๊ะนมแม่อาจจะไม่พอหนึ่งเลย น้ำหนักตัวลูก หลังจากที่เราเอาลูกกลับมาไว้อยู่ที่บ้านใช่ไหมคะ และน้ำหนักตัวลูกลดลงเยอะมาก โดยทั่วไปแล้วหลังจากที่เราค่ะคลอดลูกมาแล้ว เราจะเจอว่าประมาณ สามถึงห้า วันว่าประมาณอาทิตย์แรกค่ะ คุณแม่จะรู้สึกว่าเหมือนตัวลูกค่ะซุบๆลงหรือน้ำหนักตัวลูกลดลงนั่นเอง แต่จะลดไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวตอนแรกเกิด หมายถึงว่าถ้าสมมติว่าลูกคลอดมา สามพัน กรัม ก็จะลดไม่เกิน สามร้อย กรัมแบบนี้เป็นต้น ซึ่งเอ๊ะทำไมค่ะลูกคลอดมาแล้วถึงต้องมีการลดลงของน้ำหนักตัวหลังคลอด นั่นก็เป็นเพราะว่ามีการสูญเสียน้ำนะคะออกจากร่างกายของเขา ถ้าคุณแม่ลูกกินนมแม่อย่างสม่ำเสมอเพียงพอต่อความต้องการของร่างกายของเขา น้ำหนักตัวลูกก็จะกลับมาเป็นปกติ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันหลังคลอดก็จะมีน้ำหนักนะคะพอๆกับน้ำหนักตัวตอนแรกเกิด แล้วค่อยๆเพิ่มขึ้นโดยเฉลี่ยค่ะวันละประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ กรัมต่อวันนั่นเอง แต่ถ้าสมมติว่าลูกน้ำหนักตัวลดลงเยอะมาก ก็อย่าเพิ่งไปโทษนมแม่ให้คุณแม่ดูก่อนว่าท่าทางในการเอาลูกเข้าเต้าถูกต้องไหมลูกดูดถูกวิธีหรือไม่ หรือว่าลูกลิ้นติดไหมหรืออะไรใด ๆ ทางที่ดีก็คือปรึกษาบุคลากรที่เชี่ยวชาญในเรื่องของนมแม่เพื่อให้ดูแลช่วยเหลือคุณแม่ หรือกังวลใจก็คือปรึกษาหมอเด็กก่อนเลย แล้วก็ปริมาณปัสสาวะอุจจาระ ถ้าสมมุติว่าในหนึ่งวันอย่างที่แม่บอกไป ถ้าลูกนะคะได้รับปริมาณน้ำนมพอ เขาจะต้องฉี่เกินกว่า หก ครั้งต่อวันขึ้นไปอึวันละประมาณ สองถึงสาม ครั้งต่อวันสีเหลือง สี่ วันอุจจาระยังคงแบบเป็นสีเขียวอยู่ อันนี้อาจจะเป็นสัญญาณว่าเอ๊ะนมแม่ไม่พอหรือเปล่า